อดีตคนรักบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไม่คบใครอีกหลังจบรักครั้งนี้ เปิดโฉมหน้าเอ๋พัชรีนางสาวไทยปี สี่สิบสาม อดีตคนรักเก่าของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก่อนปิดฉากรักแบบจบไม่สวย ซึ่งที่ปรากฏเป็นข่าวคือแม่ของนางเอกหนังพิธีกรคนเก่งเมื่อ สิบ ปีก่อน เคยออกโรงว่าอย่ามายุ่งกับลูกของฉัน พิธีกรคนเก่งคนนั้นชื่อเอ๋พัชรีรักษาวงศ์ทั้งสองคนมาโคจรพบบิณฑ์เหตุเพราะเธอได้รับคำเชิญให้มาเป็นนางเอกเรื่อง ช้างน้อยเพื่อนแก้ว หนังที่บิณฑ์ลงทุนสร้างเองเมื่อปี สองพันสาม สำหรับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พระเอกฮีโร่ช่วยประชาชน ในขณะนี้ได้รับคำชมเชยจากคนไทยทั้งประเทศ กระทั่งมีประชาชนแห่บริจาคช่วยพี่น้องหลากหลายร้อยล้าน ดังที่ทราบกันน้อยนักที่ใครจะทราบเรื่องลับเรื่องรักของชายคนนี้ บางก็ว่าสมรสแล้ว อยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกสื่อ บางก็ว่าหย่าแล้ว บางก็ว่ายังโสด แต่ที่ปรากฏเป็นข่าวคือแม่ของนางเอกหนังพิธีกรคนเก่งเมื่อ สิบ ปีก่อน เคยออกโรงว่าอย่ามายุ่งกับลูกของฉัน พิธีกรคนเก่งคนนั้นชื่อเอ๋พัชรีรักษาวงศ์สำหรับเอ๋พัชรี เธอจบการศึกษาไฮสคูลที่ปีนัง ประเทศมาเลเซีย ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอด หลังจากนั้นเอ๋ก็มาเรียนปริญญาตรีที่คณะ International College ด้านบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์สื่อสารมวลชน เอกการสื่อสารภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอ๋เคยทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันเสริมทักษะภาษาอังกฤษ Just English ความที่เธอมีพ่อเป็นนักการทูต ติดตามคุณพ่อไปทั่วเอเชีย ทำให้เธอเก่งภาษายิ่งนัก ขณะที่ครูลูกกอล์ฟยังเอ่ยชมว่าพัชรีที่สุดของสำเนียงอังกฤษแบบคนเอเชีย คือชัดและเพราะมาก นางพรทิพย์รักษาวงศ์มารดานักแสดงสาวที่ตกเป็นข่าวบุกบ้านบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ขอความเป็นธรรมผ่านรายการ ระบุพระเอกดังให้ข้อมูลเกินจริง ยืนยันไม่ได้เสียสติ แต่ทำไปเพราะรักลูกมาก นางพรทิพย์รักษาวงศ์มารดานางสาวพัชรีหรือเอ ชี้แจงทางโทรศัพท์ กรณีตกเป็นข่าวบุกรุกเข้าบ้านนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อดีตคู่รักของลูกสาวว่า ตนเองไม่ได้ร้องตะโกนที่หน้าบ้านอย่างที่พระเอกดังกล่าวอ้าง พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เสียสติ และขอให้นายบิณฑ์พูดความจริง นางพรทิพย์ระบุว่าเก็บกดมานานหลายปีมากแล้ว ที่ผ่านมาได้ขอร้องนายบิณฑ์ตลอดว่าไม่ให้มายุ่งกับลูกสาว เนื่องจากฝ่ายชายมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม อีกทั้งยังอายุมากกว่าลูกสาวกว่า สิบ ปี ส่วนเรื่องที่ยื่นคำขาดให้นายบิณฑ์เลือกเลิกคบกับลูก หรือนำเงินจำนวน สิบ ล้านมาสู่ขอนั้น นางพรทิพย์กล่าวว่าเป็นการพูดประชด